สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาลงแรงครับ เอาอีกแล้วท่านผู้ชมป่าไม่เป็น เปิดประเด็นบอกว่าป่าไม่เก่งว่างั้น
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
นึกว่ามียีนากับโตโร่อยู่ครับ เม็ดเขียวระดับตำบล
ปราบศัตรูให้สิ้น
เขาเก่งจริงนะครับเม็ดเขียว คนที่จะขึ้นเม็ดเขียวได้ก็อัตราการชนะนี่สูงมากเลยครับ
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
คือว่าเล่นเกมไหนก็แทบจะไม่แพ้เลย คิซี่ผมเก็บติดแล้วแม่งเสกไม่ติดอีกแพ้ไก่ฟอเรน5ตาเลย โอเคครับเราจะเล่นสลิมครับ น่าจะไหวครับ
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
มาไม่เจอโจ๊กโซฟูอีก พี่โจ๊กพี่โจ๊กใจเย็นพี่โจ๊ก ย้อนนี่ผมไม่เคยเล่นนะผมอยากเล่นเหมือนกันแม่งตีไกลหาเนี่ย แต่มันหนีไม่ได้นะครับ skill play ไม่ดี มันต้องมีแท้งชงให้ดีๆนะ มันไม่อึดจับมันเลย กูแท้งให้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ มันใกล้ แม่งเจอ execute ของโตโร่ แรงครับ execute ถ้าใครเล่นเป็นนะ ถ้ารถเกาะเพราะมันไม่มีนะโอ้เข้าแป๊บเดียวร่วง
วันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
เอาเปิดให้โดน เพื่อนไม่เข้าใจอ๋อไม่มีตัวดึงลืมไป เกมนี้แล้วนะที่มีนาตัวดึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกมนี้เป็นโตโร่นะ
An ally has been defeated.
โอ้ย้อนไม่ตีโคตรไกลอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี กำลังไป
โอ้ยสัตว์ตัว execute
You have been defeated.
พ่อมึงกูลืมดู
An enemy has been defeated.
สุดยอด โจมตี มาหรอก
โดน execute มันเฉยเลย
ไว้ให้ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันอึดขนาดไหนมาหลอด
ช่วยด้วย
เออ มันจะโดดจ้ำนะมันจะจ้ำนะดูนะ มึงจำไปไหน
โหดเกิน
ไอ้หาวัดวาแล้วกัน
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ฆ่ากูเฉยเลยโดน execute ฆ่า
โจมตี
อุ้ยโตโร่ไม่งัดโตโร่
ได้เวลาเก็บตังค์
ไม่ได้ครับไม่ได้ เนี่ยได้แล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เมดมันแรงครับ โทษทีเพื่อน ตอนนี้กู หาเอ้ยอุ้ล่วง
An ally has been defeated. You have been defeated.
มันมากันหมดเลยวะ สปรินต์เราไม่เหลือแล้วไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนโถมไปที่กลางหน่อยเพื่อน
An ally has been defeated.
โถมไปหน่อย เอ อ
จดจำเทวนาถไว้ให้ดี
กลับไปกันบ้านก่อน
แม่งตายสองแล้วแม่งขายได้ให้เพื่อนแม่งแครี่ตายสองอ่ะ
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โดน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม่งแรกเลยเฮียยอน
You have defeated an enemy.
สลิมแรงอยู่แล้ว พิวไม่ต้องกลัวสลิมอ่ะ แต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่แรงนะ
Enemy ultimate.
แม่งเอ้ยเมดมันแรงที่ถึง
An ally has been defeated.
โอ้ แม่งล่วงเลย ขนาด อยู่แบบไป
You have been defeated.
อันติมาแล้วนะแม่งดูดเข้าไปเฉยเลยวีจำไว้ก็แล้วกันไอตัวหาวอกเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มันมาโถมอะไรกันล่างเยอะจังวะ ผมเล่นสลิมนี่ผมหยอกคิดที่ข้อนะเจาะเกาะแทบจะไม่ออกเลย
จดจำเทวนาถไว้ให้ดี
ผมไม่รู้ว่ามันผมคิดว่ามันแรงกว่าไอ้เจาะเกาะนะ แต่ถ้าเจอหนาจริงก็น่าจะเจาะเกาะจริง โอ้ยดีนะ
ฝากดูแลป้อมด้วยฝากดูแลป้อมด้วย
ขึ้นไปข้างบนก่อน
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้มันไปงั้นไม่ได้ ต้องให้โจโร่เข้าจังหวะหนึ่งให้ เอ้ย
Enemy ultimate.
แม่งสู้กับยอนไม่ไหวผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยากูไม่ไหววะเพื่อน ใครไม่รู้ขอบับแดงวะเนี่ย
Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาลอดมาลอด สัตว์เอ้ยกูเก็บตาแล้ว มาเราดับบัฟแดงเนี่ย
มันเป็นเรื่องของธุรกิจน่ะอย่าว่ากันนะ
แม่งถูกโซนแม่งเยอะเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โลเราขึ้นบนเหรอเพื่อน แม่งเสียเปรียบว่ะตอนเนี้ย
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
Your tower has been destroyed.
สุดขีดเหมือนกันเพื่อน ไม่ได้แจกแต่มันตายเอง
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
โอ้ยหามันเอาดาร์กกันเนี่ย
แยกส่วนไปซะ
โอ้ยแม่งสัมผัสหน้าจอผิดแม่งปลาหอกมั่ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath.
มึงตายก็แล้วกันฮะ
Shut down.
ขอโทษด้วย
มาหลอดไปไหนกูตายสัตว์เอ้ย
Enemy onslaught. Double kill.
แม่งเอ้ยไม่คุ้มเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม่งย้อนนั่น เหลาดียังวะ
Your tower has been destroyed.
มันไม่มีใครเข้าให้โตโร่น่ะโตโร่เข้าให้แล้วอ่ะทำจังหวะให้เราอะ
ซิลให้พลังแก่พวกเรา
โจมตี มากังก้า
แม่งกูเจอไอ้ตัวนี้อีกละ โหดจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย
จะเอาคืนแล้วนะ
กลางๆมาละ
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
ใจเย็นมันชนะได้อยู่แล้วแหละ กูแล้วสุดขีดเลยเนี่ย เม็ดเขียวไม่โชว์ประสิทธิภาพแต่ว่าเม็ดเขียว มันเป็นเวทนะไอ้ตัวนั้น ออกของเวทหรือเปล่า รู้ปรับหาอะไรมาแม่งออกของเวทเฉยเลยตัวเนี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ตัวโลเข้าไม่มันไม่มีตัวทำ damage ไง
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะ
An ally has been defeated.
สัตว์เอ้ยมันแรงนิดนึง
ได้เวลาเก็บ
เหมือนโดนส้นตีนอ่ะ ทีมเขาหนาตัวหนาเยอะครับ ไม่ใกล้แล้ว
รวมตัว รวมตัว
ตึงจัดตาเนี้ย เม็ดเขียว2เม็ดไม่โซ
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
ประสิทธิภาพเลย
รวมตัว
เนี่ยมึงไปเอาอีกตัวนั่นก็ได้เนี่ยไอตัวเวทเนี่ย เออเข้าเลยเออนั่นแหละ
จะเอาคืน
เข้าเลยดู น้อง
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
กู นี่ ดีไหม
Double kill.
เฮ้ยเรียกกูเหลียเข้านี้กูจะมาเสียบกับเขาทำไมเนี่ย
Enemy ultimate. Dark Slayer has been defeated.
โดนตีครับไม่ได้
Enemy double kill.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แม่งสกัดนี่ก็แรงที่เป็น มาหลอดไม่ได้กว่ามันช็อกอย่างเงี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่กูวัดดวงเนาะ
ได้เวลา
An ally has been defeated.
วัดดวงเอาหา
Onslaught.
มันน่าใช้ช็อกไปแล้วแหละ อู้หามันหนีไหม ถ้าไอ้โรมมิ่งเปิดให้ผมนะมันได้อยู่ ทำจังหวะให้ผมอ่ะ
Enemy bloodbath.
โอ้ไปตายทีตัวหาเม็ดเขียวมึงเล่นยังไงวะ
Your tower has been destroyed.
เกาะเขาหรือเปล่า
อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
ทำแพ้ทำไมอ่ะ
Your tower has been destroyed.
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
กูก็ออกแม่งสุดคลิปอ่ะ ใช่ตัวโลรู้อยู่
ไปแล้ว
โอ้โหกูกดหน้าจอผิด ไอ้นั่นก็โอ้ยแคปคัดมาทำตัวท็อกอะไร
ระวังบัฟฟ้าโดนขโมยด้วย
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ
เกมนี้มีแทง2ตัวน่าจะออกจอกขอสักชิ้น แต่มาลงมาหลอดเราตีเข้าอยู่นะ
Holy Dragon has been defeated.
กำลังคิดอะไร
รอผม
โจมตี มาหลอก
เล่น
An ally has been defeated.
ไม่เข้าไปแล้ว
ถอย
An ally has been defeated.
สกัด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 
Enemy dominating.
สกัดเหรอ
Shut down.
มาหลอดมึงหยุดก่อน
An ally has been defeated.
แต่เด้ยเหลือนิดเดียว ผมคนเดียวอีก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แม่งกูฟาร์มก็ดีแล้วเล่นแบบเนี้ยไม่เกี่ยวฟาร์ม
Tower has been destroyed.
มันไม่ไหวจริงไง มีเงินกล้างั้นผมไม่กล้าเข้าเว้ยถ้ามียอนตัวเดียวโอเคอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ไม่ตาย
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยในเลนกลาง
เล่นยากละทีนี้
Been destroyed. An ally has been defeated.
มันตายแล้วป่ามันตายแล้ว
Dominating.
โดนไม่โดนหา มึงต้องเข้าให้กูโซโล่
Legendary! An enemy has been defeated.
สกัดมันยาวผม เหี้ยยอน โรมมิ่งให้ผมก็จบแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขอดูเลือดแป๊บนึงเพื่อนขอบัฟแล้วกัน มันก็เล่นสุดขีดแล้วครับแม่งบ้านมันไม่มีแตกสักหลังเลย เอาเลยสนิท โอ้แม่งสู้ สกัดไม่ไหวแล้วผมว่า แม่เดี๋ยวจัดการให้สกัดเนี่ย
มันเป็นเรื่องของธุรกิจน่ะอย่าว่ากันนะ
มียอน แม่งเอายอนแม่งคนเดียวไหวเปล่าวะ โซโล่ต้องเองต้องมาอยู่กับเราอะ มารวมนี่เพื่อนจะได้อยู่จบไปเลย แหม
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
อุ้ยเหี้ย กัดมันยาวเรา
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
กัดเหรอกัดเหรอสกัดเหรอกัดเหรอ
Legendary!
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยกูจะตายสัตว์เอ้ย แม่งเจอพิษ
Enemy has been defeated. Shut down! Your team has destroyed a tower.
โอ้แพ้ว่ะทุกคนเอ้ยไม่ไหวว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
สุดฝีมือผมแล้วครับ
Ace!
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอ้ย ยอมแพ้เพื่อนเอ้ย สุดฝีมือผมเล่นสุดแล้วครับ <laughs> ทำไมแม่งเป็นอย่างนี้วะ แรงเท่ากันแท้ๆแต่ทำไมเล่นได้แค่นี้ไม่เข้าใจเลย แพ้ไปแล้วแพ้ผมก็ลงไม่สน แม่งแพ้ราบคาบเลย ที่หนึ่งไม่เสียดาวท่านผู้ชม ดีดีที่หนึ่งไม่เสียดาว ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ สนิทแจก7แน่นอน ลักษณะของผมดูเหมือนเมดเราจะไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตาหน้าเจอกันใหม่ผมจะเล่นให้เมด เทียบ ไปคลิปก่อน